สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับหน่วยบน 4 สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาดูดับหน่วยบน 4 สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ทั้ง 4 สูตรนี้ 28 งวดท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะครับเป็นสูตรเดิมของเราทั้ง 4 สูตรนะ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูสูตรกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปคำนวณนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 478 นะครับท่านผู้ชมเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นนะครับท่านผู้ชมครับ28 งวดแล้วนะ สูตรที่ 1ท่านผู้ชมใช้ ร้อยบนบวก 2สูตรที่ 2 ใช้ร้อยบน บวกหน่วยล่างคูณ 2บวก 1 คงที่ สูตรที่ 3 ใช้ร้อยบนคูณ 3บวกหน่วยล่างคูณ 2บวก 9 คงที่ สูตรที่ 4 ใช้พัน บวกร้อยบนบวก 5 คงที่นะครับ ก็ทั้ง 4 สูตรนะท่านผู้ชมนะเดินดีมากนะดับเอาอยู่ทั้ง 28 งวดนะครับ ก็เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมา <coughs> คำนวณทีเดียวเลยนะครับ ทั้ง 4 สูตรท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเดินดีมากท่านผู้ชมครับ ก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะท่านผู้ชมครับก็หลัก10เรา ผมให้ไปแล้วทั้ง10ขั้นเทพแล้วก็10บน4สูตรก็ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม4หลัก10เรา4สูตรก็ยังไม่หลุด หลักหน่วยก็ยังไม่หลุดนะ4สูตรนี้ท่านผู้ชมเดินดีมากนะครับเรามาดูงวดนี้ว่า จะเหลือ เด่นตัวไหนแล้วก็ดับตัวไหนนะครับ28 งวดยังไม่หลุดท่านผู้ชม เรามาดูนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะ งวดที่28นะงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม28ออก962นะครับ962นะ ดับหน่วยบนนะครับหน่วยบนของเราก็คือ2นะท่านผู้ชมเด่นนะครับ เด่น2นะ อ๋อ หน่วยบนงวดที่ผ่านมาก็คือ2นะทีนี้ดับหน่วยบนท่านผู้ชมดับหน่วยบน4สูตรสูตรแรก ดับ8ดับ8ถือว่าผ่านนะครับ สูตรที่2ดับ5ก็ผ่านนะ สูตรที่3ดับ5ผ่าน แล้วก็สูตรที่4ท่านผู้ชมดับ9นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ28งวดท่านผู้ชมยังไม่หลุด งวดนี้เป็นงวดที่29นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่สีหน่อยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะ ผ่านหมดเลยนะครับงวดก่อนหน้านะผมลืมใส่สีนะงวดนี้ก็ ผ่านหมดเลยท่านผู้ชม ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่1พฤศจิกายนนะท่านผู้ชมนะ2567นะครับ สูตรที่1นะใช้ร้อยบนบวก2นะครับ ร้อยบนก็คือ2นะครับ เดี๋ยวนะขอ ร้อยบนก็คือ2นะครับ ร้อยไม่ใช่ร้อยบนร้อยบนก็คือ9ไม่ใช่2 9บวก2คงที่9บวก2ก็คือ1นะท่านผู้ชมนะ ได้ดับ1นะครับ ร้อยบนก็คือ9บวก2คงที่9บวก2ก็ ดับ1นะครับสูตร2ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่ ร้อยบนก็คือ9บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ0นะ0 2ได้0บวก1คงที่นะครับ9บวก1ได้0ท่านผู้ชม9บวก1ได้0นะครับ สูตรที่3ร้อยบนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่ร้อยบนก็คือ9 9 3 27บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ0นะ0 2ได้0บวก9คงที่9บวก7ได้6 สูตร3ดับ6สูตร4พันบวกร้อยบนบวก5คงที่ พันก็คือ2พันก็คือ2ร้อยบนก็คือ9บวก5คงที่นะครับ9บวก5ก็ได้4อันนี้ก็ได้2นะครับ4บวก2ได้6ดับสูตร4ดับ6ท่านผู้ชม งวดนี้นะท่านผู้ชมนะงวดนี้เป็นงวดที่19นะครับดับหน่วยบน4สูตรหลักของเรานะครับสูตร1ดับ1สูตร2ดับ0สูตร3ดับ6สูตร4ก็ดับ6ท่านผู้ชมดับ0 1 6 6นี่ดับ2สูตรท่านผู้ชม นะ0 1 6นะครับ6นี่ดับ2สูตรผมเชื่อว่า ดับเอาอยู่ทั้ง4สูตรท่านผู้ชม0 1 6นะ ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่ตามสูตรของผมและก็สูตรอื่นๆที่ ไม่ได้เอาลงให้ชมนะอีกหลายสูตรเลยท่านผู้ชมนะ6นี่คิดว่ายังไงก็ไม่มาหลักหน่วยนะ ดับ10หน่วยผมด้วยนะครับ6นี่นะ ดับ10หน่วยด้วยนะท่านผู้ชมมันก็ไม่น่ามานะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามันก็มีเด่นนะ6นี่ก็เด่นนะแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่น่าจะมา เด่นไม่ใช่เด่นธรรมดานะเด่นมากเลยนะท่านผู้ชมสูตรของผมนะ6นะ แต่ผมก็คิดว่าไม่น่ามาเพราะดับก็เยอะเหมือนกันนะ0 1 6นะครับอันนี้เป็นดับ หน่วยบน4สูตรของเรางวดที่1พฤศจิกายนนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ ผมจะใช้แค่4สูตรนี้นะท่านผู้ชมนะผมจะใช้แค่4สูตรนี้นะครับมันมี FC ขอมานะท่านผู้ชมนะ อีก2สูตรเก่าของเราในมี FC ขอมาเนี่ยครับ ปกติผมก็จะพักสูตรไว้แล้วนะแต่ว่ามี FC ขอมานะท่านผู้ชมมาดูสูตร3กับสูตร4นี่เป็นสูตรเก่าของเรานะ แสนบวกร้อยบนบวกหน่วยล่าง บวก7คงที่นะครับแล้วก็ร้อยบนคูณ2บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะ ก็ สูตรนี้นี่หลุด1งวดท่านผู้ชมส่วนสูตรนี้หลุด2งวดแต่ไม่เคยหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมมาดูสถิตินิดนึงดู2สูตรนี้นะครับ FC ขอมานะถึงแม้มันจะหลุดแต่ FC ก็บอกลงให้หน่อยเพราะมีบางท่านก็ตามอยู่เห็นว่าอย่างนั้น เนี่ยครับสูตรแรก สูตรเก่านะครับสูตรแรกหลุดไป1งวด หลุดพร้อมกันเลยนะอีกสูตร2นี่หลุด2งวดท่านผู้ชม ก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมก็ผ่านนะล่าสุดนี้ผ่านนะครับ ดับ 9 กับ 6 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะสำหรับ 2 สูตรนี้นะ ท่านใดที่ ไม่ชอบสูตรหลุดก็ดูแค่ 4 สูตรนี้ก็พอนะ เพราะผมก็จะใช้แค่ 4 สูตรนี้นะครับเป็นหลัก แต่นี่ FC ขอมาก็เดี๋ยวมาคำนวณให้นะท่านผู้ชมนะ ก็พอมีเวลาเหลืออยู่นิดนึงนะ แสนนะครับ แสนก็ 4 นะครับ แสนก็หลัก แสนหลักแสน 4 นะครับ ร้อยบนก็คือ 9 หน่วยล่างก็คือ 0 นะครับ แล้วก็ 7 คงที่นะ0บวก7ได้ 7 นะครับ4บวก9ได้ 3 นะ3บวก7ท่านผู้ชม ดับ 0 นะครับ 2 สูตรเก่าของเราที่มีผิดนะครับ ผิด 1 งวดเนี่ยครับ ดับ 0 นะครับ งวด 1 พฤศจิกายนนะ ส่วนสูตรที่ 2 ร้อยบนคูณ 2 บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ร้อยบนก็คือ 9 9 2 18 บวกหน่วยบนก็คือ 2 นะครับ แล้วก็บวกหน่วยล่างก็คือ 0 นะ 2บวก0ได้ 2 นะ นี่ก็ได้ 8 นะครับ 8บวก2ได้ 0 อีกแล้วท่านผู้ชม สูตรที่ 2 ก็ได้ 0 นะ สรุปนะท่านผู้ชมนะ สูตร 2 สูตรเดิมของเราเนี่ยนะครับ นี่ FC ขอมานะครับ ทั้ง 2 สูตรนี้ เป็นสูตรที่เคยหลุดนะครับ หลุดแต่ไม่เคยหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ 1 งวด อันนี้ 2 งวด ไม่เคยหลุดซ้ำ งวดนี้ดับ 0ท่านผู้ชม ดับ 0 ทั้ง 2 ตัวเลยหน่วยนะครับ ดับหน่วยนะ สูตรเก่าของเราที่ผมพักสูตรไว้ แต่ผมก็ดูอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่หลุดซ้ำนะครับ ถึงแม้เขาจะหลุดก็ตาม ดับ 0 ทั้ง 2 สูตรท่านผู้ชม ซึ่งมันก็ตรงกับเนี่ยครับ สูตรนี้นะ เนี่ย สูตรที่ 2 ของเราก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่หลุดนะครับ ก็นี่ก็ดับ 0 เหมือนกันเนี่ยครับ 0 ก็ นี่ก็ 0 นี่ก็ 0 นะ นี่ก็สำหรับ สูตรเดิมของเรานะครับ FD ได้ท่านใดที่ติดตามอยู่ก็นำไปใช้ได้นะครับ เพราะมันก็ตรงกับ 4 สูตรหลักของเราอยู่แล้ว ซึ่งยังไม่หลุดทั้ง 4 สูตรนี้ก็ดับ 0 1 6ท่านผู้ชมนะ ก็ทั้งหมดก็เป็นดับหน่วยบน 4 สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ชนกับเด่นท่านใดก็เลือกเด่นนะท่านผู้ชมนะ ก็ นำเฉพาะบางสูตรที่ท่านชอบไปใช้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาทั้งหมดเหมือนผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ให้กำลังใจและก็สนับสนุนทางช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ